สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ลุงป้าน้าอา ลูกๆหลานๆครับ เพื่อนๆมิตรสหายทุกคนนะครับผม พ้อกันคือเก่าครับ พ้อกันอีกแล้ว ยินดีต้อนรับครับ เข้าสู่ช่องอ้น Channel เด้อครับเด้อ วิถีชีวิตแบบบ้านๆครับผม เปิดฉากขึ้นมาก็เห็นนี่ครับนี่ ภาษาบ้านๆก็กระสอบทรายบ่ สั่งเขาเจ้าครับ อันแนวเตะออกกำลังกายนะพี่น้อง คือนักมวยนะครับ เอาแขวนไว้ครับ ออกกำลังกาย เก็บอันก้อนฟางออก ก้อนเฟืองครับ มาไว้นี่ ไว้ในฮ่มไผ่นี่ครับ มันไว้ในนี่เดี๋ยวมันหก ไก่ไปเขี่ยมันออกมาเบิด ก็เลยเก็บมาไว้นี่ตั๊ว อันหน่อไม้เฮานี่ก็ใหญ่ขึ้นสองอัน บางเช้านี่ก็สองสามหน่อครับ ไปแกงเช้านี่ นำนี่แหละครับ หดน้ำไปมันก็เกิดขึ้นมา กับอันบักนัด เก็บบักนัดไปนำ มันเหิมนะครับ มันเหลืองคือสิสุกเนี่ย ก็เลยเก็บซะ พาพี่น้องย่างไปตากแดดคือเก่าเฮา ตัวนี้เด้อ ตัวนั้นหน่วยน้อยๆ ต้นกล้วยตัวนี้ก็ตัดแล้วครับ ต้นมันตายนะพี่น้อง เก็บออกจากหั่นครับ ครับ จากตัวนี้ มันเหิม มันสิสุกนะพี่น้อง มันเหลือง แดดเด้ครับ มื้อนี้สาย ไปธุระมามื้อนี้ ไปธุระอยู่เบิดปีติ ไปในเมืองพุ้นนะครับ ก็เลยได้ออกมาเก็บภาพฝากพี่น้องสายๆ ตั๊ว พี่น้อง อันที่เคยลงไปกรุงเทพฯแล้วก็เอาไก่ตีลงไปนำครับ ไก่ตีเฮาเอาไปเผยแพร่ทั้งหมดนำ ก็ได้ต้นไม้ขังในรกไว้แทนเป็ด เป็ดเขาเจ้ามาลักไปก็ขังไก่ตัวไว้แทนมัน นี่นะพี่น้อง เหลือแต่ซุ่มเป่าตัวนี้ นั่งตัวนี้บ่ทันได้เอาไปบ่ได้เอาไปก็คัดกันอยู่นี่ ก็ล่าแถวนี้แหละครับ ตัวไอ้ตัวผีเคยเอาไป ส่วนตัวนี้ก็ขังไก่ผูไก่แม่ไว้ พันมัน อยู่บ่บูดอ่ะ บูดนั่น พี่น้อง ปล่อยออกมัน จัดการกันมันตีกันก็บอกไหวก็เลยขังไว้ดีกว่าสนุก เดี๋ยวพี่น้องเลยก่อประตูไว้ก่อน เขาลักเป็ดไปกัดขังไก่แทนมัน ครับอันเป็ดผูตัวนั้นพี่น้อง เป็ดตัวผู้ตัวเถิกกัน มันนี่บ่ได้ลักกับจัดการมันตัวนั้น พอดีปีใหม่พี่เคยมาพอดีก็จัดการตัว เอาไว้ก็เจ้ารักอีกสนุกเก็บว่า ลาบตัวกับต้ม ปัจจุบัน เอาไว้ให้โจรแต่โจรว่าลักไปสนุก ก็เลย ให้เด็กน้อยในบ้านให้ น้องครับมา จับไป จัดการ ไปพี่น้องพายางมันทั้งวอมทั้งหลังพี่หรอก ต้นมะกล้วยตัวนี้ก็หักกินเลยพี่น้อง บ่ครับ มันแดดนะพี่น้อง มันแดดแล้วเฮา หดใส่โคนไว้เนี่ย บัดนี้ ลมพัดมาแน่มันก็ล้ม แดดแห้งโพด ที่หมกม่วงเฮาก็ จักสิสุกแดดหรือจักสิสุกเองก็บ่จัก กับบางเช้าหน้าเรา เอาบักอีห่มนะครับ หน่วยใหญ่นี่พี่น้อง บักอีห่มพันหยังบุพ่อบอกไว้แต่สมัยพุ่น แต่ 2-3 ปีที่แล้วมันก็ออกหน่วยใหญ่ทอโอ้ยใหญ่กว่ามือพุ่นเนี่ย เอาไปไว้ตะแกรงซะดอกไปปอกแกง เดี๋ยวอันว่าสิเอาพันไว้อยู่ ใหญ่หน่วยใหญ่ดีนะ จักสิพาพี่น้องไอ้เบิ่งหยังละ ย่างเลาะมาพี้ละ ไก่เฮาก็ฮ้อนหลาย บักหวายนี่ ตัวอันเอาหมูไป หมูมันตัวมันตีนะ เอาไปครับ เอาบักหวายเนี่ยไว้แถวพัน มาส้นอยู่พี้แซวแล้วไก่เฮาก็ได้ มันฮ้อน อันนี้สอบๆ นี่บ่หยังได้ อันพี่น้อง สอบไอ้ขวดครับ สอบที่ว่าเก็บของเก่าขวดนะ ว่าจะเอาไปขาย เขาเจ้าบ่ทันได้เปิดนะ มื้อนี้ 16 เนาะ เขาจะส่งกันแล้วว่านปอน เขาเจ้าบ่ทันเปิดร้านไอ้รับซื้อของเก่า เขาเลยบ่ทันเอาไปขายครับ มาสอดนี่คือเก่าพี่น้อง ที่ว่ากองเฟือง ก้อนเฟืองอยู่นี่นะพี่น้อง ก็เลยเก็บไปถิ่มแม่นครับ หนึ่งก็คือเอาออกจากนี่มันหกนะ สองก็มันอยู่ต้นไผ่กอไผ่ล่ะ เวลาหดน้ำหดหยังมันจั่งซื่น มันจั่งอันนี้ หน่อมันก็เกิดขึ้นจั่งซี้นะพี่น้อง ความคิดสนอกว่า ว่าง่ายคือขี้คร้านกวาด <laughs> มันหก ไก่มันเตะออกขึ้นมาครับ แซวอยู่ ก็จักสิเว้าหยังให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ บ้านพี่น้องฮ้อนคือจั่งผมบ่ บ้านผมนี่ฮ้อนขนาดนี้ แนวอันมันหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิฮ้อนคือกันตั๋วติ ออกนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย จักสิว่าพี่น้องย่างไปทางไหนแล้ว ย่างทั่วสวนไปแล้ว เอาเป็นว่าส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ เอฟซีของทุกคนแหละครับ ท่านผู้ชมทุกคนแหละครับ ที่ยังคอยเบิ่งคอยให้กำลังใจอยู่นะ ลมอยู่เด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าลมฮ้อน จั่งพ้อกันอีก EP หน้าครับผม คลิปหน้าพุ้นละ คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย สงกรานต์แล้วแล้ว มื้อนี้มื้อหมานนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องโชคหมานครับ มื้อแลง จักหน่อยละ ประกาศผล จั่งพ้อกันอีก EP หน้าครับผม คลิปหน้า เอาเป็นว่ามื้อนี้ส่ำนี้ก่อนครับ ฮ้อน จั่งพ้อกันเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม